5 สิ่งที่ควรเลิกทำซะ ถ้าคุณต้องการประสบผลสำเร็จในชีวิต บทความมีเดียมของแอนดี้ เมอร์ฟี่ 1. ใช้ชีวิตหรือมีวิถีชีวิตที่ไม่ดีต่อสุขภาพตัวเอง ร่างกายเป็นสิ่งเดียวที่คุณต้องอาศัยอยู่ตลอดไป ดังนั้นดูแลสุขภาพร่างกายของคุณให้ดี 2. ติดนิสัยขี้แก้ตัว คนที่ประสบความสำเร็จรู้ว่าพวกเขามีความรับผิดชอบต่อชีวิตของตัวเอง เมื่อเราเริ่มละทิ้งข้อแก้ตัว เราจะเรียนรู้และเติบโตขึ้น ข้อ 3 ยึดติดความสมบูรณ์แบบ ไม่มีอะไรจะสมบูรณ์แบบไม่ว่าเราจะพยายามอย่างมากแค่ไหนก็ตาม ลองลงมือทำก่อน ถ้ามันไม่ดีก็ค่อยๆปรับปรุงให้มันดีขึ้นเรื่อยๆดีกว่า ข้อ 4 คิดว่าชีวิตของเรานั้นจะมีค่าก็ต่อเมื่อผู้อื่นชื่นชอบ เราไม่สามารถใช้ชีวิตให้ถูกใจคนทั้งโลกได้แน่นอน เสียพลังและเวลามากที่จะทำให้ผู้อื่นชอบเราทั้งหมด ชีวิตของเราแต่ละคนล้วนมีคุณค่าในตัวเองทั้งนั้น ข้อ 5 เชื่อว่าจะมีเวลาที่เหมาะสมในการเริ่มต้นทำอะไร จำไว้ว่าไม่มีเวลาที่เหมาะสมที่สุดสำหรับทุกสิ่ง มีแค่ตอนนี้เท่านั้นที่เหมาะสมที่คุณจะเริ่มต้นทำอะไร มาตามนัดเรื่องดีๆแบบนัดนัด สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ